สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ คลิปนี้เป็นการ day trade นะครับ การ day trade คืออะไรครับผม การ day trade เนี่ยคือการเทรดหาเงินแบบรายวันนะครับ เน้นจบเป็นวันๆไป ถ้าไม่จำเป็นเราจะไม่ถือออเดอร์ข้ามคืนนะครับ แต่ไว้นิดนึงครับคุณผู้ชม ไม่จำเป็นต้องเทรดทุกวัน ถ้าไม่มีจังหวะจริงๆ ก็ไม่ต้องเทรดครับ นี่คือนิยามของการเทรดแบบ day trade ก็คือให้จบเป็นวันๆไป วิธีการนี้ครับผมเป็นวิธีการที่นิยมที่สุดในการเทรด forex เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันจบในวัน คนส่วนใหญ่จะชอบถามว่าหาเงินวันละพันทำยังไง หาเงินวันละ 2,000ทำยังไง หาเงินวันละ 3,000ทำยังไง ซึ่งการถามแบบนี้ ถ้าคุณผู้ชมเทรดแล้วได้กำไรเนี่ย มันจะได้เงินทุกวัน และได้ถอนเงินเข้ากระเป๋าทุกวัน มันจะกระชุ่มกระชวยหัวใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีนี้เป็นวิธีที่นิยมที่สุดในประเทศครับผม ซึ่งถามว่าผมเป็น type day trade ไหมคำตอบคือไม่นะครับคุณผู้ชม ผมเป็นอีกสไตล์หนึ่งซึ่งจะเป็นสไตล์ถัดไปนะครับ ก็การเทรดแบบ day trade เนี่ยจะเทรดตั้งแต่ time frame นะครับหรือว่ากรอบเวลา 5 นาทีถึง 30 นาทีนะครับ สูงสุดจะมี 1 ชั่วโมงบ้าง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น 15 กับ 30 นาทีประมาณนี้นะครับ ซึ่งรอบการเทรดนะครับคุณผู้ชม มันจะขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมเทรดคู่เดียว หรือว่าเทรดหลายคู่นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยเทรดคู่เดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น day trade ใช่ไหมมันจะมีจังหวะเทรดบ้าง ไม่มีบ้างนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเทรดแบบ 4-5 คู่แบบนี้มันอาจจะถึงแบบ 5 รอบต่อวันได้ แต่ถ้าเกิดว่าเทรดแบบคู่ 2 คู่แบบนี้จะเป็น 1-2 รอบต่อวันประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นเนี่ยก็จะไม่ถือออเดอร์ข้ามคืนอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือแบบปิดออเดอร์ก่อนนอนนั่นเองนะครับ ในส่วนของข้อดีนะครับก็คือปิดงานในวันได้ แบบบางคนเนี่ยไม่ชอบถือออเดอร์ข้ามคืน เพราะว่าถือแล้วมันจะภาวะพะวงว่ามันจะกำไรหรือเปล่า คืนนี้ตื่นมาจะขาดทุนเท่าไหร่พอจะแตกไหมนะครับ มันเหมาะกับคนที่ โอเคอ่ะ ฉันต้องการแบบ นอนแบบ happy ประมาณนั้นครับคุณผู้ชม อันที่2เนี่ยมันสามารถเทรดเท่าที่ว่างได้ว่างเท่าไหร่ก็เทรดเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้ไม่ว่างก็ไม่เทรดเพราะว่าไม่มีออเดอร์ค้างก็สบายใจ อันเนี้ยจะให้ความสบายใจได้ดีมาก เพราะว่าจบตั้งแต่เราเฝ้าหน้าจอไปแล้วนะครับ ข้อที่ 3 ก็คือได้กระแสเงินสดทุกวันอย่างที่ผมบอกครับผมแบบว่าคนที่มันมีเงินเข้ากระเป๋าทุกวันนะทุกคนมันจะแบบ กระชุ่มกระชวยหัวใจเพราะว่าวันนี้ก็ได้เงินอีกแล้ว อย่างเช่น คุณผู้ชมได้วันละ 2,000 ได้รอบละ 3,000 ได้รอบละ 5,000 แบบเนี้ยคุณผู้ชมกินเท่าไหร่อ่ะมันก็นิดเดียวสบายๆครับผม แล้วก็เวลาในการเทรดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบหลังเลิกงานตอนเย็น 1-2 ชั่วโมงก็เทรดได้ครับผมแบบคุณผู้ชมอาจจะว่าง 2-3 ทุ่ม 1-3 ทุ่มหรือว่าบางท่านอาจจะแบบ 3-5 ทุ่มอะไรแบบนี้ก็ เทรดเท่าที่ว่างเป็นเวลาประจำของตัวเองได้เลยนะครับ นี่ก็คือการ day trade แล้วก็ข้อดีของมันนะครับ ส่วนข้อเสียมีไหมข้อเสียเนี่ยนะครับคุณผู้ชม ด้วยความที่ว่ามันเทรดทุกวันเนี่ยคุณผู้ชมจะเกิดอาการแบบติดการเทรดได้ ติดการเทรดหมายความว่าอะไร อย่างเช่น มันไม่มีจังหวะเทรดอ่ะคุณผู้ชมก็จะไปหาท่าเทรดให้มันเทรดให้ได้อ่ะนี่คือข้อเสียครับผมเพราะว่า เมื่อเราชินกับการได้เงินทุกวัน วันไหนที่รู้สึกไม่ได้เงิน คุณผู้ชมจะเอาละ ตรงนี้มันน่าจะได้นะ อ่ะลองกดดูนั่นแหละครับผมคือความชิบหายที่จะเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมนะครับ นี่คือข้อเสียของมันนะครับ ด้วยความที่ว่า เราเทรดทุกวันเนี่ยมันจะเกิดอาการติดเทรดถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมแบบควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ว่าโอเค วันนี้ไม่มีจังหวะเทรดเราก็ไม่เทรดถ้าควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆ และก็ happy นะครับสำหรับการเทรดแบบ day trade ครับผมเดี๋ยว EP ถัดไปนะครับจะมาแชร์ว่า ถ้าเกิดว่าผม day trade เนี่ยผมใช้ท่าไหนในการเทรดนะครับ